สวัสดีค่ะ พบกับแหม่มนะคะ กับเพจ Mazda Go อ่อนนุชลาดกระบังนะคะ by เซลแหม่มวันนี้แหม่มมีส่งมอบรถนอกสถานที่ค่ะ วันนี้เราอยู่กับ ลูกค้านะคะ และ จังหวัดนครนายกค่ะ เป็นเจ้าของรถของ Mazda สอง คันนี้เดี๋ยวไปเจอกับเจ้าของหน่อยนะคะ สัมภาษณ์นิดๆหน่อยๆค่ะ ว่าเป็นยังไงบ้างกับรถคันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ น้องยูยี่นะคะ น้องยูยี่เป็นเจ้าของรถ Mazda สอง คันนี้นะคะ ก็ ตัว new เลยเนอะ สองพันยี่สิบสอง นะคะอา สอบถามความประทับใจนิดนึงค่ะกับการออกรถครั้งแรก แล้วก็คือรถคันแรกเนอะรถคันแรกและน้องก็ได้ซื้อผ่านทางเพจออนไลน์
ใช่
มั่นใจยังไงคะว่าซื้อรถโดยที่ยังไม่เห็นเซลล์แล้วก็ยังไม่เห็นรถเลยนะคะรถรถคันนี้ราคา หกแสน บาทนะคะ ลูกค้าซื้อผ่านทาง Facebook ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ สอบถามนิดนึงค่ะว่ามั่นใจยังไงคะ
ก็เข้ามาดูในเพจอะค่ะก็เห็นพี่แหม่มคุยถูกคอดี
อื
แล้วก็มีการ
ม
support ที่ดีแนะนำดีค่ะ
อ๋อขอบคุณมากค่ะก็ลูกค้าก็มีการเข้ามาดูในเพจ
ค่ะ
Facebook นะคะ ของเพจ Mazda ของแหม่มนะคะ แล้วก็ เหมือนเหมือนเช็คก่อนแหละว่าเพจจริงเพจปลอมคุยแล้วโอเค อ่าแล้วก็ได้โอนจองเข้าบริษัทเนาะ
ใช่อันนี้ก็เลย
ก็คือ ที่สำคัญเลยค่ะ ก็คือไม่ได้โอนจองผ่านชื่อบุคคลนะคะ โอนจองผ่านชื่อบริษัท แล้วก็ไฟแนนซ์ก็วิ่งเซ็นถึงที่เนาะ
ค่ะ
แต่ทีนี้แคมเปญของน้องยูยี่ตอนนี้ก็คือจะเป็นโปร Mazda สอง โปรออกรถ สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อย นะคะ ช่วยดาวน์ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของแถมจัดเต็มมาก ลูกค้าคุณยูยี่ชอบไหมคะ
ชอบค่ะ
<laughs> สเกิร์ตเลือกได้เนอะสเกิร์ตแล้วก็เบาะหนังภายในอีกนะคะ
เออใช่
ก็ยังไงวันนี้แหม่มขอให้รถคันนี้นะคะ เดินทางโดยสวัสดิโดยสวัสดิภาพและปลอดภัยนะคะ
ค่ะ
ขนเงินขนทองมาให้นะคะ
<laughs> ค่ะ
แล้วก็ถ้ามีลูกค้าแนะนำมาได้นะคะ
ได้ได้ค่ะ
ได้ค่ะ วันนี้แหม่มขอบคุณมากเลยค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวลูกค้าดูรถได้เลยค่ะ
ค่ะ
ก็ หากลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ ตอนนี้ยังมีโปรอยู่นะคะ ช่วยดาวน์ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็ใช้เงินจบอยู่ที่ สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท แถมทั้งสเกิร์ตและเบาะหนังนะคะสำหรับรุ่น C และรุ่น เอส แอล ก็จะเป็นเอ่อเป็นเบาะหนังปรับไฟฟ้าอยู่แล้ว เราก็จะแถมสเกิร์ตรอบคันเช่นกันค่ะ ใช้เงินออกรถเท่ากัน ส่วนโปรดอกเบี้ยพิเศษก็จะมีดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ถึง สี่สิบแปด งวดนะคะ ลูกค้าสามารถเลือกได้ว่า จะรับเป็นส่วนลด หนึ่งหมื่น บาท หรือเป็นสเกิร์ตรอบคันนะคะ ดาวเพียง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ได้ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ แล้วค่ะ หากลูกค้าสนใจนะคะ ติดต่อมาที่เพจแหม่มได้นะคะ หรือเบอร์ ศูนย์ แปด สี่ เก้า หนึ่ง แปด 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 หนึ่ง สี่ นะคะ แหม่มยินดีให้คำปรึกษานะคะ เกี่ยวกับการออกรถทุกขั้นตอนค่ะ ยังไงวันนี้แหม่มฝากไว้ด้วยนะคะ กับเพจ Mazda Go อ่อนนุชลาดกระบัง by เซลแหม่มค่ะ ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
ทำไม